มีมังกรทองมีเพชรนิคมครับส่วนทีมงานใหญ่จากจอมพระ โอ้เอาละ ถ้าไม่เก่งจริงไม่แน่จริงก็คงจะไม่ข้ามฟากข้ามฝั่งมาแล้วครับ นี่จากเมืองช้างครับ มาดูยกแรกครับ ดูครับยกแรกนี่เขาสอบกำลังกันเลยครับ เข่าใครครับ เข่าใครครับนี่ครับยกแรกครับ โอ้ต้องขอบคุณท่านประธานกฤษณะครับ มือโปรมือประสานท่านผู้หมวดชินวัฒน์การเกตครับท่านผู้ใหญ่บุญส่ง อ้าวอ้าวครับนี่ครับ โอ้โหลีโอครับ รูปร่างช่วงชกนี่สั้นกว่าครับ สูงยาวได้ลอยครับ ยอดเพชรจริงครับ คุณแม่เชียร์เสียงดังเหลือเกิน เอาเอาแม่เหลี่ยมนี้เรียบร้อยโดนถีบครับโอ้เหมือนได้เจ้าฉลามดำถีบ ยกคีรีครับ โอ้เอาแล้วครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับนี่ครับ ของแท้เจอของจริงครับ โรงเรียนบ้านไพรพยอมครับ สามสิบ สามสิบธันวาครับ โอ้โหนี่ครับโอ้วันนี้แกไม่ไม่ถอยครับ ยอดเพชรจริงวันนี้มาเต็มพิกัดเต็มคาราเบลนะครับ มวยเล็กๆครับสี่หมื่น โอ้โห โอ้โหแทงเบิ้ลแทงเบิ้ล แกจิกไปแถวหน้าขาครับ อาจารย์ชัยวิวัฒน์บอกว่าแทงสูงแทงสูงได้เยอะครับ อ้าวนี่ครับ ดูดูครับล็อกล็อกครับยอดเพชรจริง แม่ ล็อกก็ตีครับหมดยก ที่หนึ่งพี่น้องแฟนมวยครับเห็นลูกถีบไปเจ้ายอดเพชรจริงนี่ นึกถึงฉลามดำถีบจกคีรีครับช่องเจ็ด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเอาตามต่อครับยกสองครับ ประเภทเกียร์ถอยเอาไว้ที่บ้านเลยครับลีโอ ยอดเพชรจริงเอาวันนี้มาเต็มพิกัดครับตอนนี้มีสองหมื่นครับอัดฉีดครับ เร่งเครื่องเร่งเครื่องครับ โอ้ดูครับ ดูครับมวยเล็กๆเขาออกอาวุธนี่ไม่เล็กเลยครับ อือหือ ลีโอ ยอดเพชรจริงยอดเพชรจริงยอดเพชรจริงเอาลีโอ โอ้แลกกันเลยครับแลกกันเลยครับมวยเด็กคู่นี้ครับ โอ้โห เอาดีครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ตัวเล็กตัวเล็กท้าชนเลยครับตัวเล็กท้าชนแล้วครับ อ้าวยอดเพชรจริงเอาเสียบยอดเพชรจริงลีโอ ลีโอยอดเพชรจริงโอ้ยใช้ทีครับใช้ทีครับ ใช้ทีครับ โอ้ย โอ้ดูครับเขา เขานัดกันมาอัดครับคู่นี้ครับมันจะไปยากอะไรล่ะครับ มา น้ำมันในถังนี่เติมมาเต็มถังทั้งคู่เลยครับ อ้าวลีโอแดงทีบ ยอดเพชรจริงพยายามดักครับ ล็อกล็อกล็อกครับโอ้ บรรยากาศครับ โรงเรียนไทยพยอมครับไม่หนาวครับโอ้โดน เจาะยางครับยอดเพชรจริงครับ อ้าว โอ้ย เสยครับนี่ครับเข่าซ้ายครับยอดเพชรจริง ของใครหนักของใครหนักเอาแยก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 ครับ โอ้ทำให้ผู้บรรยายเนี่ยมันไปด้วยครับ อืม อ้าวนี่ลีโอครับน้ำเงินยอดเพชรจริงครับ แหมมีอัดฉีดสองหมื่นจากอาจารย์ปัญญาสุขกับครับทางน้ำเงิน ยกที่สามครับ ดูจังหวะไขว้ครับยกสาม มองที ลีโอบอกว่า มาอีกครับมาที่เดิม ท้องแข็งท้องแข็ง โอ้ เอา ทะเลาะทะเลาะครับลีโอ ลีโอเอายอดเพชรจริง นักเลงเข่าครับ นักเลงเข่าจากต้นพระครับ ยอดเพชรจริงยอดเพชรโอ้ แม่ดูครับพอแกมาเป็นจังหวะดีสตาร์ทติดแกที่ไม่ยั้งครับนี่ครับลีโอโต้ครับ เอา มีลูกกระชากมีลูกกระตุกครับมาดูครับ เวลาโลสารพาครับในยกสาม ได้ไหมได้ไหมลูกทีบ มาพยายามขวางครับ ขวางก็แทงครับ ขวางก็แทงครับนี่ครับลีโอ อ้าวยอดเพชรจริงไล่แขนไล่แขนโอ้นี่ยกสามครับ เดินแล้วครับยอดเพชรจริง เข้าซ้าย โอ้ โอ้ โอ้โห มา อุ๊บโอ้ของใครครับเอามีศอก ดูครับ คู่นี้นี่ใครอ่อนเนื้ออ่อนนมนี่ นะ ดูละเอียดเลยครับ โอ้โหนี่ครับถีบครับ โอ้โหตัดทับในครับมาจิ้มด้วยเข่า อ้าวมีศอก นี่ศอกครับลีโอโอ้เข่า โอ้ ชุดนี้ครับ ยอดเพชรจริงเดินอ้าวเดินไม่ทันแล้วหมดยกที่สามครับ ยก ดูยกที่สี่ครับ ขอบคุณท่านผู้หมวดชินวัฒน์ครับฝ่ายประสานงานครับ ชินวัฒน์กาลเกตวันนี้ก็สำนึกรักบ้านเกิดครับจัดมวยดีให้กับพี่น้องชาวบ้านไพรพยอมครับเอาสี่หมื่นครับ ยกที่สี่ครับ แดงลีโอวันดีเกษตรน้ำเงินยอดเพชรจริงสิงห์เจ้าปัญญาเพชรพนมพรครับ อุ้ยอุ้ย มีอาชีพเพิ่มไหมอาจารย์ปัญญามีอาชีพเพิ่มไหม ตอนนี้ยังอยู่สองหมื่นนะยังอยู่ที่สองหมื่นนะอาชีพของยอดเพชรจริงครับ โอ้โห โอ้โห ลีโคลีโอครับแหมหน้าตาคล้ายๆเมาคลีลูกหมาป่าครับ อือ ดุเหลือเกิน ไม่เอานี่ครับ แหมมีมีเข่าเสยครับยอดเพชรจริง เอาเหน็บไปเรื่อยเลยครับ เหน็บไปเรื่อยเลยครับ เหน็บไปเรื่อยเลยครับ โอ้ เอายอดเพชรจริงเดินควบแล้วควบแล้วครับ สี่หมื่นนะคุณที่สี่หมื่นนะสามสิบสามสิบธันวาครับอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของ โรงเรียนบ้านไพรพยอมครับ มวยเล็กมวยเล็กครับแต่ว่าสู้กันที่สี่หมื่นครับ เอา โอ้ยแข้งขวาครับ ซ้ายของยอดเพชรจริง โอ้เสียบเสียบเอา โอ้ยลูกแหลมลูกแหลม โอ้ อาจารย์วิเชียรแก้วสวัสดิ์ป๋าวิเชียรครับ ก็จ้องตาค้างแล้วครับตอนนี้ครับ ทีมเชียร์จากผมอ้งครับ ทีมงานยอดเพชรจริงพยายามกระตุ้นเลยครับ มีลูกถีบครับหมดยกที่สี่ครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอาดูครับ ยกสุดท้ายครับสี่หมื่นอยู่วังหินหรือว่าจะไปจอมพระเมืองช้างครับ อัดฉีดกันเหมือนเดิมนะครับยอดเพชรจริงครับสองหมื่น ยกมือครับยกมือครับยกมือครับสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุด ใครจะคว้าชัยครับสี่หมื่นครับ ชัยวัฒน์วาลินพัฒน์ครับ ทำหน้าที่ห้ามบนเวที เอายอดเพชรจริงแหม่ซ้ายไม่โดนครับ โอ้ยนี่เลยครับลูกวิชาของไอ้เจ้า ลีโอครับ หน้าตาคล้ายๆเมาคลีลูกหมาป่าครับ โอ้ โอ้ โอ้เอา มายังมีเสียบยังมีแทงครับ ลูกแหลมยังมีให้เห็นครับ อืมซ้ายยังเห็นซ้ายยังเห็นครับแต่ว่าลีโอดูแกรวบครับ หนูยกยกครับ อืมเอาดูครับแม่ มีทุบท้องมีทุบท้อง โอ้โหดีนะครับ โอ้จังหวะบิดสะโพกครับ เอายอดเพชรยิงขยับ หัวใจหัวใจหล่อทั้งคู่เลยครับ ดูแกหิ้วปีกครับ ดูแกหิ้วปีกครับ โอ้ หมดยกสุดท้ายครับ แล้วก็ไปที่ ลีโอ วันดีเกษตรครับโนคว้าชัยคว้าสี่หมื่นครับ